สวัสดีครับวันนี้น้าเล็กพามา หาไม้ไปชำนะอันนี้ก็เป็น ต้นลีลาวดีที่ น้องบอยนะน้องบอยตัดทิ้งแล้วนะตัดทิ้งไว้แถวนี้แล้วปรากฏว่ามันออกดอก นะ เดี๋ยวน้าเล็กจะหาไป ชำไว้ในสวนนะ ก็จะทำเป็นเผื่อทำเป็นบอนไซฮะต้นเล็กๆแต่มีดอกนะนี่คือความคิดของเราไม่รู้ว่า มันจะได้ผลหรือเปล่านะเพราะว่า บางกิ่งที่มันยังไม่ออกดอกเดี๋ยวน้าเล็กจะลองไปชำไว้เผื่อมันออกดอกแล้วมันจะสวย เดี๋ยวดูกันฮะ
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
ที่เขาตัดแล้วปรากฏว่า มันตายยากมันออกดอกเห็นไหมฮะสวยๆทีนี้ น้าเล็กกะว่า เนี่ยอย่างสมมุติว่ากิ่งนี้ น้าเล็กตัดเอาไปชำนะ รากยังไม่ออกแต่ว่าดอกออกแล้วมันก็สวยฮะนะเดี๋ยวลองดูว่า นี่มีกิ่งสวยๆให้เลือกเยอะแยะเลย เดี๋ยวจะ ต้องจัดฮะต้องจัดอย่างเงี้ย
หายาก เป็นเดือนๆน่ะถ้าเป็นหน้าฝนน่ะตัดทิ้งไว้ไม่ยังแตกเลย
โอ้ยหักเอาก็ได้เนาะ
ฮะ
หักเอาก็ได้
มันไม่สวยดิหัก ตัดทีแล้ว
โอ้ตายแล้วเนี่ยตาย
เอากิ่งดีๆดิแยะนั่นน่ะ เป็นต้นไม้ทนแล้งดีจริงๆ
สวยๆงามๆ
ช่วงแล้งก็มีใบ ช่วงหน้าฝนถึงจะมีใบ โอ้ยกบลก็ไม่ให้เข้า ไม่ให้คนนอกเข้ากันแล้ว
ไม่มีแมส หรือไม่ให้เข้า
หรือไม่เข้าไม่เอาเลย
ปิดเลย
ปิดเลยกบลสถานที่ปิดอยู่แล้วด้วยเดิมทีนะ เพราะว่า กบลนี่มีทางเข้าทางเดียวคือข้างหน้านะ มันง่าย ถ้าปิดก็ปิดเลยจบ
มัน ตัวนี้มัน
เข้าแต่คนภายใน
นี่น้าเล็กก็ได้กิ่งเยอะแยะเลยกิ่งสวยๆนะ กำลังที่จะออกดอกก็มีนี่อย่างเงี้ยเนี่ย เป็นยอดออกมาเดี๋ยวเขาก็แทงดอกออก เราไปปักใส่ กระถางก็คิดว่าน่าจะโชว์ดอกสวยๆงามๆได้ รอดูกันฮะว่าน้าเล็กจะไปทำยังไงกัน ดูกันตอนต่อไป ในที่สุดน้าเล็กก็จัดการแล้วครับนะ เอามาชำไว้ก่อนนะ มีทั้งที่ติดดอกและยังไม่ติดดอก ดูว่าอันที่ยังไม่ติดดอกมันจะออกดอกหรือเปล่านะ แล้วมันจะรอดไหมมันจะออกรากไหมนะ นี่แหละเขาบอกว่าไม้นี้เป็นไม้ที่ทนมากๆเลย นะ น้องบอยตัดไป ทิ้งไว้เป็นเดือนแล้วนะแต่ยัง ไม่ตายนะเดี๋ยวนั้นก็จะเอามาแล้วก็มารดน้ำนะ มาดูกันนะคอยดูกัน นะ ถ้ามันรากมันเกิดแล้วมันออกดอกนะ ต่อไปก็น้าเล็กก็ทำบอนไซเลยนี่ทำบอนไซสวยๆโชว์นะ สามารถที่จะ ทำมูลค่าเพิ่มให้เขาได้นะ อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้นะเล็กก็ พามาชมขั้นตอนการไปหาและเอามาตัดมาชำกันนะ อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมช่องจิตนัยสารพีชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับผมสวัสดีครับ